ศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม พ.ศ. 2568 ฉันเดินนายซ้ายวันเวก่อนอื่นเลยก็กราบสวัสดีพวกขี้กระตึกแปรกันด้วยนะ วันนี้มีชกด้วยกันใน 6 คู่หยิบยกมาแบบสรุปสั้นๆง่ายๆนำไปประกอบการตัดสินใจ 4 คู่หน้าช่องพอก่อนอื่นเลยน้าผู้เล็กน้าผู้ใหญ่ท่านไหนเนี่ยที่กำลังมองหาที่ทางการลงทุนเกี่ยวกับบัตรมวยเนี่ยขอเรียนเชิญที่ครอบครัวเดอะนายซ้ายวันเวย์ได้เลยนะ
นะ
เปิดเร็วปิดช้าน้ำดีจะออกตัวบางแต่งกินแบ่งกินได้ครบทุกยกทุกรายการมีมวยหูให้ฟังฟรีเข้าบอกออกหมดตอกทุกเวทีชัดเจนไม่มีแก้ตัวนะเซียนในเวทีเนี่ยมีเป็นร้อยเป็นพันแตกต่างกันที่ชุดความคิดส่วนใครที่ชื่นชอบขี้กระตึกแปลงฉันเนี่ย
วิธีแบบเขียวครับ ธรรมดานะ น้ำเงินนี่หน้าเสือตัวกันดีครับซ้อมกับทีมงานรถจัดด้วยครับ เปิดเปิด วิธีแบบเขียวครับ
ก็ฝากกดหัวใจคอมเมนต์เข้ามาพูดกันได้กดแชร์กดบันทึกคลิปกด
ธรรมดานะ
repost ให้ฉันด้วยนะมา
น้ำเงินนี่หน้าเสือตัวกันดีครับซ้อมกับทีมงานรถจัดด้วยครับน้ำเงิน
ไม่ต้องสวดกันเยอะเราไปเริ่มลุยกันดีกว่า ส่วนทางเข้าครอบครัวฉันเนี่ยอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ฉันวางรายละเอียดและลิงก์ไว้หมดแล้วนะคลิกเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้เลยมาไม่ต้องสวดกันเยอะไปลุยกันดีกว่าเล่นมวยก็อย่าลืมออกตัวกันด้วยนะก็มากันที่คู่แรกนะนินผ้าเบรกคอมเพล็กจะพบกับวัชระชัยแอสสันปะตองพิกัด119
เปิดเปิด
ปอนด์นินเนี่ยคนสุราษฎร์นะซ้อมอยู่พรานชัยจังหวัดนครศรีอายุ 16 ปีสูง 167 ชกมา 40 กว่าไฟต์มวยขวาฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมเชิงดีหักเทดีนะล่าสุดเนี่ยแพ้คะแนนต่อฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวมา 3 ไฟต์หลังเนี่ยชนะเพียง 1 แพ้ไป 2 นะส่วนวัชระชัยที่มุมน้ำเงินเนี่ยอายุ 24 ปีคนโคราชนะสูง 164 ชกมา 50 กว่าไฟต์เป็นมวยขวาเปิดเกมหมัดศอกแรงล็อกรัดตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันนะต่อยแรงเก๋าเกมกว่าล่าสุดกดน็อกยก 2 ต่อยอดสินรถสวยจ่าเจตมา 3 ไฟต์หลังเนี่ยกดน็อกมาหมดนะทุกคนฟอร์มสดเอาหนักๆเลยนะสำหรับเจ้าตัวเนี่ยคู่นี้ซ้ายวันเวเนี่ยขอเลือกชอบเลือกเชียร์คู่แรกนี้ไปที่วัชรชัยนะเป็นรุ่นพี่กระดูกมวยได้เปรียบกว่าเยอะเลยต้นจัดมีลุ้นรับได้เลยนะสำหรับตัวเนี่ยเสียอย่างเดียวเล็กกว่าหน่อยนะไปปลายเนี่ยต้องลุ้นนินเนี่ยเป็นรุ่นน้องฟอร์มดูโรยๆไปปลายเนี่ยโดนหนักนะมียั่วไปเห็นนะแรงปะทะเป็นรองชอบไปที่วัชรชัยแอสสันปาตองสำหรับคู่แรกมาต่อกันคู่ที่ 2 ของรายการ F35 ราชานนท์จะพบกับเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังพิกัด 125 ปอนด์ดาร์บี้บ้านใกล้เรือนเคียงแดนอีสานนะบุรีรัมย์กับสุรินทร์ F เนี่ย35เนี่ยคนสุรินทร์ซ้อมอยู่ราชานนท์อายุ 18 ปีสูง 171 ชกมา 60 กว่าไฟนะเป็นมวยซ้ายสูงยาวฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกแรงรวดเร็วจัดเลยนะล่าสุดชนะคะแนนพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์มา 3 ไฟต์หลังเนี่ยก็เจอแต่พรพิทักษ์นะก็ชนะ 2 แพ้เป็น 1 ส่วนทางด้านมุมเงินอย่างเสมอสิงห์คนสุรินทร์ซ้อมอยู่เพชรเกตเพชรอายุ 21 ปีสูง 170 ชกมา 60 กว่าไฟต์เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องอาวุธหนักแรงปั้มตีเนี่ยโคตรดีเลยหมัดศอกแรงมีฮึดตลอดล่าสุดเนี่ยชนะน็อกยก 4 ทองพยัคฆ์สิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนมานะ 3 ไฟต์หลังเนี่ยชนะหมดเลยกดน็อกไปถึง 2 ชนะคะแนนไป 1 นะคู่นี้ซ้ายวนเวขอเลือกชอบเลือกเชียร์ไปที่เสมอสิงห์ฝีมือดีอาวุธครบเครื่องแถมคมพร้อมจบนะกดน็อกได้เลยแรงดีแข็งแรงจัดศอกตัวปิดจ็อก F35 เนี่ยอาวุธออกได้หมดหลักเหลี่ยมดีฟอร์มกระดูกมวยเนี่ยยังเป็นรองนะก็ชอบไปที่หมุนเงินอย่างเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะในคู่ที่ 2 นี้ก็มาถึงคู่ที่ 3 ของรายการนะน้องคู่เอกของวันนี้เรียกได้ว่า ชิงทุนเนี่ย 1M ข้างละ 500K ทีเดียวเดือดแน่นอนสำหรับรองคู่เอกในคู่ของเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์จะพบกับเพื่อไทยพอพนมไพรพิกัด 155 ปอนด์นะเหนือสิงห์เนี่ยคนอุบลซ้อมอยู่สิทธิ์กำนันนิรันดร์อายุ 22 ปีสูง 180 ชกมา 60 กว่าไฟนะก็เป็นมวยเข่ามวยฝีมือครบเครื่องวงในเหนียวแน่นล่าสุดชนะคะแนนทะเลทองสอธนาเพชร3ไฟหลังเนี่ยชนะ 2 เสมอมา 1 ส่วนทางด้านมุมเงินอย่างเพื่อไทยเนี่ยคนชัยภูมิซ้อมอยู่ศรีลักษณ์มวยไทยนะอายุ 23 ปีสูง 185 ชกมา 70 กว่าไฟมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมปั้มตีแข็งแกร่งขวางหน้าฟันศอกแรงเนาะล่าสุดเนี่ยแพ้น็อกยก 2 ต่อเดนิเอลโรดิเกส3ไฟหลังเนี่ยชนะน็อกมา 1 แพ้น็อกมา 2ซ้ายวันเวขอเลือกชอบเลือกเชียร์น้องคู่เอกนี้ไปที่มุมแดงอยากเหนือสิงห์เรียกได้ว่าสดแข็งแรงแข็งแกร่งหนักอาวุธมีเยอะหลากหลายเป็นรองกระดูกมวยเล็กกว่า 5 เซนนะเพื่อไทยเนี่ยวงในเอาเรื่องเลยนะก็เรียกได้ว่าไปปลายเนี่ยลุ้นเอานะต้นๆได้ลุ้นอยู่สำหรับเจ้าเพื่อไทยส่วนเหนือสิงห์เนี่ยต้นๆจัดเอาเรื่องนะคู่นี้ฉันขอเลือกร้องคู่เอกเนี่ยขอเลือกชอบไปที่เหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์นะก็มาถึงคู่เอกคู่นำรายการของวันนี้นะคู่ของคู่เอกวุฒิไกรวจักรวุฒิจะพบกับยอดขุนศึกสิทธิ์แก้วประพลพิกัด140 ปอนด์ซ้ายเจอซ้ายนะวัดซ้ายกันไปคู่นี้วุฒิไกรคนบุรีรัมย์ซ้อมเพชรเกตเพชรอายุ 24 ปีสูง 175 ชกมา100กว่าไฟเป็นมวยซ้ายสูงยาวฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายโต้ถีบสกัดขวางหน้าเหลี่ยมเข่าจับดีมีหมัดศอกเสริมเยอะนะก็ล่าสุดเนี่ยชนะน็อกยก 1 โมฮัมหมัดตาฟิกมาฟอร์มโคตรแรงชนะมา 5 ไฟต์ติดกดน็อกไปถึง 3 ไฟต์นะส่วนมุมเงินอย่างยอดขุนศึกเนี่ยคนชุมพรซ้อมสิทธิ์แก้วพลอายุ 17 ปีสูง 183 ชกมา40 กว่าไฟต์เป็นมวยแทนด้วยมวยเข่ามวยซ้ายสูงยาวเข่าแหลมดักสาดแข้งขวางหน้าแทงนะล่าสุดเนี่ยแพ้น็อกยก 4 ลุงแสงตะวันสพระราษฎร3ไฟต์หลังเนี่ยแพ้หมดเลยแพ้น็อกมา1อีกด้วยซ้ายวันเวขอเลือกชอบเลือกเชียร์คู่นี้ไปที่วุฒิไกรนะสดกว่านี้มีอีกไหมร่างกายเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงเลยทีเดียวนะอาวุธออกแต่ละทีลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยเล็กกว่าเกือบ10 เส้นยอดขุนศึกเนี่ยรูปร่างใหญ่กว่ารุ่นน้องกำลังห้าวเป็นมวยแทนวัดใจอีกทีบนเวทีแต่วันนี้ขอเลือกชอบไปที่วุฒิไกรวจักรวุฒิวันนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้อยากรวยก็สวนเอาอยากสะเดาด้วยกันก็เข้ามาที่ครอบครัวเดอะนายซ้ายเวเปิดเร็วปิดช้าน้ำดีส่วนทางเข้านั้นฉันก็บอกไว้แล้วนะที่ใต้โปรไฟล์ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ฉันวางรายละเอียดไว้หมดแล้วสำหรับวันนี้เดอะนายซ้ายวันเวก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะ